สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราแกะกล่องส่องดูอนุกรม DMH-A สองสี่ห้า บี ที DMH-A สามสี่ห้า บี ที และ AVH-A สองสี่ห้า บี ที ทั้ง สาม รุ่นมีคุณสมบัติพิเศษในเรื่องของความสามารถในการใช้งานในเรื่องของ WebLink Cast ที่อยู่ในฟังก์ชันของ WebLink เราจะมาตามกันดูว่าวิธีการสะท้อนจอภาพนะครับที่เรียกว่า WebLink Cast ในสมาร์ทโฟนกลุ่ม Android สามารถทำได้อย่างไรบ้าง ตามมาดูกันครับ ครับก็ขั้นตอนก็มีด้วยกัน สอง ส่วนด้วยกันก่อนทำการที่จะใช้งาน WebLink นะครับ อันดับแรกคือเราต้องมาดูที่ตัวเครื่อง ดูในส่วนของการตั้งค่าของมือถือเราเลือกเป็น WebLink ไว้ก่อนนั่นคือ step ที่ หนึ่ง จากนั้นเราก็ต้องมาที่ตัวโทรศัพท์นะครับ เลือกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store ในส่วนของ WebLink เรามาที่ Play Store นะครับ เลือกดาวน์โหลดในส่วนของ WebLink Host ทำการติดตั้งเข้าไป ครับเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา ทำการกดยินยอมในการใช้งานของแอปพลิเคชัน ยอมรับในการเข้าถึงตำแหน่งเพื่อใช้ในระบบ Navigation หรือระบบนำทาง ยอมให้ WebLink Host เข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆ จากนั้นก็มาเลือกอีกอันหนึ่งก็คือคีย์บอร์ดครับว่าจะให้แสดงผลทั้งหมด หรือจะเลือกแสดงเฉพาะประเทศที่เราต้องการใช้งาน เช่นแค่ไทย และอังกฤษ ส่วนอื่นๆก็แทบจะไม่ต้องตั้งค่าอะไรละครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตั้งค่าบนแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องการทำการจับคู่ก่อนระหว่างตัวมือถือกับตัวเครื่องเล่นนะฮะเราก็เข้าไปที่ตัว Bluetooth นะครับทำการเปิด Bluetooth แล้วมองหาอุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อ เช่น เครื่องเล่นตัวนี้คือ DMH-A สามสี่ห้า บี ที เราก็แตะการเชื่อมต่อ DMH-A สามสี่ห้า บี ที บนหน้าจอก็จะทำการยืนยันนะครับ เราก็ต้องทำการยืนยันตกลง จากนั้นเราก็เอาสาย ยู เอส บี ที่ต่อกับช่องต่อกับเครื่องเล่นแล้วนะครับ เสียบเข้าไปกับตัวสมาร์ทโฟน ก็จะมีข้อความแจ้งยืนยันว่าเราต้องการใช้งาน WebLink ในการเชื่อมต่อครั้งแรกก็อาจจะมีข้อความเตือนขึ้นมานะครับ ก็อาจจะมีการดาวน์โหลดคอนเทนต์ ของตัวแอปพลิเคชันระหว่างตัวเครื่องเล่นกับจอทำการ สร้างความสัมพันธ์กันก่อน ครับหลังจากเครื่องทำการดาวน์โหลดตัว Sync Content เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะตัดเข้ามาสู่หน้าจอนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในการใช้งานเมนูจะต่างจากในเวอร์ชัน WebLink ก่อนหน้านี้นะครับ ในเวอร์ชันของ WebLink เนี่ยจะมีตัว WebLink Cast แล้วก็ แอปพลิเคชันต่างๆ ที่มีเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีการสไลด์ดูได้นะครับ โดยการเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงนั่นเองนะฮะซึ่งจะต่างจากเวอร์ชันก่อนที่เป็นปัดซ้ายขวา ทีนี้มาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะกันนะครับ ก็อย่างในกรณีนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะใช้แผนที่เพิ่มเติมจากตัว WebLink ในเวอร์ชันนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Waze นะครับ หรือตัว Genius Map อันนี้ก็จะเป็นแอปที่จะต้องดาวน์โหลดเพิ่มเติมเข้าไปในตัว มือถือก่อนนะฮะ มาลองใช้งาน ตัวดู YouTube บ้างนะครับ ใน YouTube เนี่ยอย่างที่เราแนะนำไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่า ตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ย เมื่อเราเลือกแค่สองภาษา มันก็สามารถใช้งานได้ง่ายแล้วนะครับ ก็จะมีแค่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ นอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูเรื่องของพยากรณ์อากาศได้ เช่นณวันที่เราถ่ายทำวันนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของฝนตก ในบริเวณนี้นะครับ เลือกอุณหภูมิเป็นเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์ได้นะครับ แล้วก็มีการพยากรณ์อากาศในช่วง วันอื่นๆ เช่น อังคารเสาร์อาทิตย์ จันทร์ อังคาร ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของวิธีการการสะท้อนหน้าจอบ้างนะครับ ก็เข้าไปที่ตัวฟังก์ชันของ Cast ครับ เข้าไปที่ตั้งค่าทางหนึ่ง แล้วก็ติดตั้งนะครับในส่วนการให้บริการของ WebLink Host เปิดการใช้งาน ยินยอม แตะหน้าจอ เลือกยืนยัน ครับเพียงแค่นี้การใช้งานสะท้อนก็สามารถทำได้แล้ว แล้วก็สามารถ เลื่อน นะครับ สัมผัสผ่านหน้าจอได้เลย โดยการจะมีการล็อก การแสดงผลบนหน้าจอ ตัวนี้ก็คือแสดงเป็นแบบเดียวกันกับตัวมือถือ หรือเลือกปรับให้แอปแสดงเต็มหน้าจอ ครับนั่นคือภาพรวมในเรื่องของวิธีการการใช้งานครั้งแรกของตัว WebLink นะฮะที่มีฟังก์ชันของ WebLink Cast ที่ต้องมีการตั้งค่าของการใช้งานในครั้งแรก หลังจากนั้นถ้ามีการตั้งค่าเหล่านี้เสร็จแล้วนะครับ เมื่อมีการเสียบโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีการเรียกใช้ในการทำงานของ WebLink Cast เนี่ยตัวหน้าจอก็จะมาถามว่าจะใช้งาน เริ่มใช้งานตอนนี้เลยไหมก็เพียงขั้นตอนตอนนี้ครับก็สามารถใช้งานได้เลยง่ายๆ พบกับสาระดีๆครับได้ในตอนต่อไปกับความสามารถในการสะท้อนจอภาพแบบนี้นะครับ บนอุปกรณ์ iOS บ้าง ติดตามเราได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ